วัดคงเจียมปูราณวาดบ้านนาแหวงอเภอเขม,มาราชจอุบลราชธานีทุกๆปีในวันที่19พฤศจิกายนจะมีการจัดงานตามรอยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบาพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านนาแหวงอเ,อเขม,มาราชโดยในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ50ปี ประกอบก,บกับการเสด็จสู่สวรรคลาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงเพื่อน้อมสำนึกในพระมหารการุณาธิคุณและน้อมรำลึกถึงในโอกาสที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่แห่งนี้โดยมีกิจกรรมประกอบพิธีทางาศาสนาลงนามถวายความอลาลัยทำบุญตักบาทฟ้อนรำถวายความอลาลัย มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้มีภาวะพึ่งพิงผู้ตั้งคันการจัดบูธตามรอยเสด็จพระราชกรณียกิจพระพัน,นปีหลวงและกิจกรรมผู้เท่าเราเรื่องเราได้ระดมทุนกันเพื่อจัดงานตรงนี้ให้ความสําคัญเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และที่สําคัญก็คือเพื่อให้บุตรหลานลูกหลานคนรุ่นหลังได้ตระหนักได้รักและก็หวงแหน แผ่นดินนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นแผ่นดินที่เป็นมหามงคลของหมู่บ้านของชุมชนเราที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้เสด็จมาเยี่ยมได้เสด็จมาประทับร้อยพระบาทงานดังกล่าวคณะสงฆ์อำเภอเขมาราชร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาแวงสภาวัฒนธรรมอำเภอเขามาราชอำเภอเขามาราชและภาคีเครือข่า,ายร่วมกันจัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรม สื่อความหมายอันทรงคุณค่าส่งต่อให้กับเด็กเยาวชนรุ่นหลังให้ได้รับรู้และให้ความสําคัญกับเรื่องราวอันเป็นมงคลที่ได้เคยเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ตรงนี้นะครับเราจะสื่อความหมายให้ลูกหลานว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่สําคัญเป็นมงคลกับพวกเราเพราะฉะนั้นเราต้องรักและก็หวงแหนตลอดไปสิ่งไหนที่คิดว่า จะเข้ามาในแผ่นดินนี้ที่มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับแผ่นดินเรากับหมู่บ้านเราเราต้องช่วยกันสกัดโดยเมื่อวันพุทธที่19พฤศจิกายนพุทธศักราช2518ในพื้นที่ตำบลนาแวงอำเภอเขมราชเวลา9นาฬิกา35นาทีพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงสเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งมายังกองบังคับการกองร้อยทหารราบที่6011 พระราชทานถุงของขวัญเวชพันธ์และพระเครื่องแก่นหน่วยแพทยทหารตามลำแม่น้ำโขงและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนมีพระราชปฏิสันฐานกับหน่วยงานต่างๆและจึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งต่อไปอยังวัดของเจียมปูรานวาดเวลา12นาฬิกาเสด็จถึงวัดของเจียมปูรานวาดทรงเยี่ยมราษฎรพระราชทานเวชพัณฑ์สำหรับพระภิกษุได้ใช้ร่วมกับราษฎรได้มีพระราชปฏิสันถานถึงสถานการณ์ตามชายแดนและความเป็นอยู่โดยทั่วไป แล้วจึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงเรียนนาแวงทรงเยี่ยมลูกเสือชาวบ้านก่อนประทับเสวยอาหารกลางวันครั้นพอพักผ่อนพระราชอิริยาบถตามพระราชาอัธยาศัยแล้วจึงเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งต่อไปเมื่อเวลา14นาฬิกา40นาทีทีมข่าว NBT ภาคอีสานร,รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี